คำถามที่สิบเอ็ดครั้งที่ยี่สิบเอ็ดไม่ได้ถามท่านโดยตรง แต่ถามพระทั่วไป มีผู้หวังดีชื่อทรายถามมาในยูทูปโปรดกรุณาฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
ทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้ศาสนานี้ เพียงเพราะว่าทรายรู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วยในการดับทุกข์ของทรายได้เก่งมากกว่า ถามว่าทำไมทรายถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะด้วยสังคมที่ทรายเติบโตมานะคะ พระเนี่ยสอนทรายเหมือนกัน แต่สอนในในมุมที่ให้ปล่อยวางให้ ignore บางเรื่อง เอะอะเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกอะไรมาอย่าคิดแบบนี้นะ สอนให้เป็นคนดี สอนให้ถือศีลห้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน แต่พอทรายเจอปัญหา เวลาที่ทรายอกหักอย่างเงี้ยค่ะทำไมสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาค่ะ มันไม่กลับเป็นสิ่งที่เขาสอนเลยทรายก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ กลายเป็นว่าทรายต้องไปดิ้นรนหาแบบว่าดูดวงว่าเอ้ยทำไมแฟนมันถึงแบบนอกใจ หรือบางอย่างอะค่ะ เวลาที่ทรายแบบฟังคำสอนแบบเนี้ยทรายก็คิดเออมองเผินๆมันก็ดูดี แต่ทำไมความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะทรายจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงทรายรู้สึกว่าศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับพิธีกรรม นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรบางอย่าง หรือวนเวียนเกี่ยวกับการคาดหวังลมๆแล้งๆอะค่ะ ซึ่งทรายคิดมันไม่เห็นจะ make sense เลย มันก็เลยมีความคิดว่าเออศาสนานี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้ค่ะทรายรู้สึกว่าหากจะต้องให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ศาสนาเนี้ยค่ะ ช่วยทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่สอนมาเนี่ยสอนอีท่าไหนทำไมสอนให้ออกจากวัฏฏะแต่ยิ่งสอนไปเด็กยุคนี้ถึงอยากจะออกจากศาสนานี้ สิ่งที่อยากจะช่วยก็คือช่วยทบทวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอนุโมทนา โยมทรายนะ สรุปได้ว่า โยมทรายบอกว่าพระสอนให้ปล่อยวางมีอิกนอบางอย่างอิกนอคือเพิกเฉยเมินเฉยไม่รู้จริงความโง่เขลาพระก็สอนว่าอย่าคิดแบบนี้นะไม่ดีเลยข้อสองมีความรู้สึกอะไรมาก็สอนให้เป็นคนดีให้ถือศีลห้าจะได้ไม่เดือด ร้อน สามไปดูดวงมาเพราะอะไรแฟนหนึ่งนอกใจ ข้อสามข้อสี่มีแฟนนอกใจก็จะ แก้ให้ไม่ได้ศาสนาเนี่ยแก้ให้ไม่ได้ ศาสตร์ตะวันตกแก้ทุกข์ได้ดีกว่า ข้อห้าศาสนา ศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับยันพิธี ศาสนาพุทธเนี่ยวนเวียนวนเวียนอยู่กับยันพิธี ศาสนาพุทธเนี้ยวนเวียนในการสวดมนต์ แล้วก็อ้อนวอนร้องขอ นะอะไรบางอย่างซึ่งเป็นการคาดหวังลมๆแล้งๆ ไม่ make sense เลย make sense คือเหตุผลไม่สมเหตุสมผลนะว่างั้นนะข้อเจ็ดให้ศาสนาเนี่ยช่วยทบทวนข้อแปดสอนให้ออกจากวัฏฏะ ข้อเก้ายิ่งสอนเด็กรุ่นใหม่จึงอยากจะออกจากศาสนานี้ อาตมาก็ขอตอบ อาตมาก็ทบทวนแล้วนะก็ขอตอบว่าที่โยมมาทุกข้อน่ะมันไม่ตรงกับที่อาตมาประพฤติปฏิบัติเลยอาตมาก็พระนะ พระในศาสนานี้ นะจึงขอยะสิทธิ์ตอบ อาตมาก็ไม่รู้จักนะ ก็ ก็เหมือนเดิมอาตมา ไม่มีความรู้ทางธรรมะนะต้องเข้าใจงี้ก่อน นะถ้าถ้าเข้าใจตรงนี้มั่นแล้วมันจะผิดพลาด อย่าเชื่ออาตมาอาตมาพระบ้านนอก ไม่ได้เรียนนักธรรมตรีโทเอกไปเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่ได้ศึกษาเรียนรู้มานะก็เพียงแต่ปฏิบัติตนเองนะมาจับประเด็นได้ว่าธรรมะพระเจ้าต้องพิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาล เพราะงั้นหลายสิ่งหลายอย่างอาตมาก็ ก็ก็เอาตามที่อาตมาเข้าใจอ่ะ นะ <coughs> อย่างเช่นชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย ชาตินี้ก็ ชาติธรรมะที่พิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาลไงชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ เธอทุกข์ แฟนนอกใจ เธอเข้าถึงห้าชาติหน้าเธอไม่ทุกข์แล้ว พิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้นะเดี๋ยวนี้ทันที เนี่ยชาตินี้ชาติหน้า เอาแล้วก็ ทานเอาสัมมาทิฏฐิอะ พ่อแม่เนี่ยไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่ที่เธอคลอดมาไม่ใช่ พ่อแม่ที่เธอคลอดนี่พระเจ้าบอกถ้าไม่รู้จักพ่อแม่นี่มิจฉาทิฏฐิใครไม่รู้จักบ้างมิจฉาใครไม่รู้จักพ่อแม่ หมูหมากาไก่ยังรู้เลยอาตมาหมายพ่อแม่ทางจิตวิญญาณที่จะพาเธอพ้นทุกข์ พ้นจากวัฏฏะสงสารเวียนวนอยู่กับสิ่งทุกสุขทุกทุกทุกสุขสุขนี่แหละ นี่คือพ่อแม่ แล้วถ้าเธอไม่มีพ่อแม่นี่นะชนิดนี้นะเธอมิจฉาทิฏฐิทันทีเลย นะ ยันพิธีมีผลยันพิธีคืออะไร คือการประพฤติปฏิบัติมันมีผล พิธีกรรมของเราที่เราจะทำ ศีลพตปามาสศีลพตปาทานไงอุปทานว่าเราถือศีล ศีลพตปามาสคือปฏิบัติแล้วมันยังไม่ได้ผลยังประมาทอยู่ นะ ไอ้ไอ้สังเวยบวงสรวงสังเวยบวงสรวงนี่ เขาว่าไปบวงสรวงเลยคือผลน่ะสังเวยบวงสรวงคือเราได้ประพฤติปฏิบัติแล้วผลมันจะเกิดแก่เรา นะเป็นภาวนาภาวนาไม่ใช่หมายความไปท่องบนภาวนาคือผลจากที่เราปฏิบัติ อย่างเช่นจะมีปัญญาสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาสุตตะฟังแล้วจินจาพิจารณาไข้ควงแล้วจะเกิดภาวนามยปัญญาคือมันจะเกิดผล จากการฟังแล้วพิจารณาไข้ควร ไม่ใช่ฟังธรรม นะฟังธรรมแล้วก็ไข้ควร แล้วก็ไปนั่งภาวนา ฟังธรรมไข้ควรไม่ใช่ ภาวนาแปลว่าทำให้เกิดผล ภาวนา นะ ทีนี้ผลวิบากกรรมเธอมีทำชั่วในปัจจุบันเธอเห็นอยู่เนี้ย เธอลองไป ตบใครดูสิ เธอทำบาปแล้วเขาจะตบเธอตอบอ่ะเห็นทันทีทันทีเลย ใช่ไหม ทีนี้สัตว์ โอปปาติกะสัตว์ทางจิตวิญญาณน่ะ สัตว์นี้มีสัตว์โอปปาติกะคือสัตว์จากจิตวิญญาณ ที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บโตเต็มที่เวลาตายก็ตายปุ๊บไม่มี ไม่มีซากไว้เลย สัตว์โอปปาติกะอย่างนี้ ไม่ใช่สัตว์โอปปาติกะคือผีล่องลอย สัตว์โอปปาติกะคือผีทางจิตของเราพูดพูดคือผีผีคือจิตของเรา ผีเปรตผีสัตว์นรกผีอสุรกายผีเดรัจฉาน อยู่ในตัวเรานี่แหละ นะ นี่คือสัตว์โอปปาติกะ คือการเปลี่ยนแปลงทางจิต คือเราคิดอยาก พอเลิกอยากปุ๊บอุบัติเป็น เทพทันทีเลย อุบัติเทพเทพที่เริ่มความหาเที่ยงนะ สมมติถ้าเรามีความอยากนิดนึงโอ้อยากมากขึ้นอุบัติปุ๊บนิดเดียวเปรตเลย ทุกข์มากเป็นสัตว์นรกเดี๋ยวนี้ เนี่ยพิสูจน์ได้ อาตมาเองหรือผมเองก็ก็เอาตรงเนี้ยเป็นหลัก นะ สัพพะทานัง สัพพะทานังธัมมานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เขาก็พิมพ์หนังสือแจก การพิมพ์หนังสือเป็นหนังสือธรรมะด้วยเอาดีด้วยเอาถูกด้วยเอาไอ้ที่ผิดนั้นไม่ว่ากันนะ มันแน่นอนเอาธรรมะที่ถูกด้วย สัพพะทานังธัมมานังชินาติหรืออาตมาเทศเนี่ยเทศนี่ก็ให้เป็นทาน สัพพะทานังธัมมานังชินาติการให้ธรรมะ เป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ธรรมะโลกุตระ ธรรมะนี่คืออะไร ธรรมะหลักก็คือเพื่อละหน่ายคลาย อย่างที่บ้านมันแล้วเป้าหมาย เพื่อคลายกำหนัดดับทุกข์ นี่คือธรรมะ สูงสุดว่าการให้ทานทั้งปวงทานคือเอาไอ้ความติดความยึดความผูกพันของเราที่ไปทุกข์เนี่ยเอาออกไป นี่คือทาน ทานออกไปชนะสิ ชนะก็คือเธอจะได้ทำบุญเยอะแยะเธอเอากิเลสกิเลสตัณหาอุปทานเธอออกไปปึ๊บนี่โอ้โห ยิ่งกว่าให้ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่พิมพ์หนังสือเอ้าพิมพ์หนังสือสักเล่มเท่าไหร่ พระไตรปิฎกเล่มมันเท่าไหร่เอาเล่มมาห้าพันอ่ะ มันจะสู้เอาสิ่งที่เราติดยาบ้าออกได้เหรอ ทานนี่ตำรวจไม่จับเห็นไหมไม่ติดคุกไม่ต้องเป็นเอดส์ตายเห็นไหม ติดกิ๊กติดยาสูบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทานออกไป เราไม่เป็นกิ๊กตำรวจไม่จับ แต่เธอทานห้าหมื่นห้าแสนบาทไปเลย ทานออกไปเลยแต่เธอยังสูบยาบ้าเธอก็ติดอยู่ดีมันชนะที่ไหน สัพพะทานังธัมมานังธรรมมันมีโลกีกับโลกุตระ ทำทานไปโลเป็นโกโลกุตระเนี่ยมันเป็นอรหันต์เลย เห็นไหม อาหารเป็นหนึ่งในโลก อาหารเป็นหนึ่งในโลกก็ไม่ได้หมายความว่าอาหารเพียง อาหารที่ ที่เรากินไป ไอ้กินไปมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เป็นหนึ่งในโลกอาหารทำให้เธอพ้นทุกข์อาหารทำให้เปิดเป็นอรหันต์ได้ <laughs> กวลิงกลาหารใช่ไหมไม่ให้ไปติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถ้าไปติดในรูปรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่ากับเธอกินเนื้อบุตร ผัสสาหาร ให้ใจแล้วเข้มแข็งอ่อนแอไม่เป็นเหมือน บัวไร้หนังคนไม่มีหนังถูกสัตว์เลื้อยคลานเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ให้ทนต่อผัสสะ เห็นผัสสะมาเนี่ยเราเราเราไม่เป็นไร ทะลุฝาทะลุกำแพงอิทธิวิธีใช่ไหมทุกเนี่ยทุกธรรมะพุทธเจ้านี่ทุก ทุกพระสูตรเนี่ยมันเข้ากันได้หมดไม่แย้งกัน เพื่อธรรมของเราเนี่ยเอาธรรมและวินัยมาตรวจสอบดูถ้ามันลงร่องเดียวกันนั่นคือธรรมะของเราตถาคต ไม่ใช่จะมักมากทำบุญมากจะได้มากไอ้นี่มันมักใหญ่ใฝ่สูงอยากจะได้มาก ไอ้คำว่าอยากนี่ไม่ใช่แล้ว <laughs> เห็นไหม มักน้อยสันโดษเห็นไหมล่ะ ใจพอ ทำมากๆใช้น้อยๆที่เหลือก็ช่วยเหลือสังคมไป เนี่ย นะ เพราะงั้นหลายอย่างอ่ะเพราะงั้นไอ้การปล่อยวางที่เธอว่าหรืออุเบกขาเลื่อนเนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรา นะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหรอกไม่มีตัวตน ถ้าไม่มีตัวตน คุณอย่าเอามากอย่าเอาเงินมากนะ ถ้าไม่มีตัวตนคุณอย่าไปเรียนดิ <laughs> เรียนเพื่อจะจบด็อกเตอร์เพื่อจะได้เงินเดือนสูงๆไอ้นี่ตัวตนนะป่ะ ไม่มีตัวตนอยากกินอาหารอร่อยคนอยากกินอาหารอร่อยนี่ใครอ่ะไม่ใช่ตัวตนเหรอ <laughs> ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้อะไรนะ เขาบอกไม่มีกูซะแล้วก็จบ ไม่มีตัวกูของกู แหมไอ้คำว่ามีตัวของกูนี่มันมันมันระดับสูงอ่ะมัน มันต้องมีอ่ะ ไม่มีตัวกูของกูขอหูข้างได้ไหม มันไม่ใช่เบื้องต้นของที่จะมาพูดมันเป็นอัตตวาทุปาทานอัตตาตัวตน วาทะเป็นวาทะของตัวตนอัตตาเป็นอุปทาน อัตตวาทะ ปาทานอัตตวาทุปาทาน มันเป็นอุปทานเองว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันไม่ใช่มันมันไม่ได้จริง มันต้องระดับสูง พระอนาคามีขึ้นไปนี่แหละถึงจะนำมาพูดกันได้ อนาคามีคือไม่มีราคะโทสะโมหะแล้ว สกิทาราคะโทสะโมหะเบาบาง อาตมาเข้าใจเธอเธอจะ เธอจะเข้าใจว่าเออปล่อยวางแฟนนอกใจปล่อยวาง มันปล่อยไม่ได้หรอก ก็เธอยังดิ้นรนจะ หาความรักอยู่เลยอ่ะ หาสิ่งที่ไม่เที่ยง มันวิปริต เห็นสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยง <laughs> โอ้ยไปฟังมาเถอะนะ คราวที่แล้ว เออพูดย่อๆแล้วกันนี่นี่คือข้อหนึ่ง เอ่อศีลห้าก็ดีอ่ะ ถ้าถือศีลห้ากันหมดนะสังคมไม่เดือดร้อนตัวเธอก็ไม่เดือดร้อน นะ ให้เป็นคนดีก็บอกแล้วดูดีมีสุขเป็นพ้นเที่ยง จะได้ไม่เดือดร้อน ไปดูดวงมาเธอไม่พึ่งพุทธเจ้าให้พึ่งตนพึ่งธรรมธรรมะไม่ใช่พึ่งหมอดู หมอดูทำนายนี่ไม่ได้มาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก จริงอยู่ พระ พระเจ้าวัคคีทั้งห้า เป็นหมอดูว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าวัคคีทั้งห้าโกธัญญะ โกธัญญะเนี่ย เป็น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 พระเจ้าวัคคีหนึ่งในห้าที่อายุมากที่สุด ทำนายพระเจ้าว่า ส่วนใหญ่ทุกคนว่าถ้าเป็นถ้าได้ครองเมืองจะเป็นมหาจักรพรรดิ เยอะแยะใหญ่กว่าพระราชาทั้งหลายแต่ถ้าออกบวชจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า โกธัญญะทำนายว่า พุทธเจ้าเนี่ย จะจะเป็นพุทธเจ้าอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วยังออกดูแล ปัญจวัคคีย์ยังออกดูแลพระเจ้า ตอนพระเจ้าบำเพ็ญเพียรเพราะไป ไปรับใช้วิบากกรรมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ดู พระเจ้าต้องรับวิบากอ่ะ ที่ไปนั่ง ทรมานตัวเองหกปีอ่ะ ก็เดี๋ยวไว้คราวหลังแล้วกัน นี่คือ ขนาดก็มีก็มีทำนายอยู่ แต่ว่า ตรงหรือไม่ตรง มันไม่ใช่ร้อยองค์นะหมอดูร้อยร้อยคนจะเอาเธอดูเอากัน ร้อยคนจะตรงสัก คนหนึ่งหรือเปล่า นะ ก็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 ไม่นั่นแล้วแต่โอเคก็เชื่อก็เชื่อยิ่งเชื่อยิ่งเสียเงิน นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะจะบอกให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยนะ อาตมาว่า คือกรรม การกระทำของเราเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องไปขอวอนอะไรเลย ถ้าเธอฆ่าคนตายตำรวจจับเธอแน่นอน ศักดิ์สิทธิ์ไหม ถ้าเธอทำบุญทำกุศลช่วยเหลือคนเนี่ยเธอสบายใจมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาตลอดทุกทิศทุกทางเนี่ย เธอจะมีความผาสุก เธอจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เนี่ยนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เธอไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะเธอไม่เบียดเบียนใครเห็นเห็นเลยนะ เนี่ยไปดูมาเธอไม่พึ่งธรรมพุทธเจ้าให้พึ่งธรรม จักรวัติสูตรเล่มสิบเอ็ด ก็ก็ไม่ทวนมากอะมัน ติ๊กต็อกนี่ก็มี นะ ศาสตร์ตะวันตกแก้ได้ดีกว่า ก็พูดเองเถอะไปไปไปดูดูเองอะแก้ที่ แก้ได้หรือเปล่านี่นี่วันนี้วันที่อ่า วันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไหร่ วันนี้วันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคม ทองเนี่ยเกือบทะลุ ห้าหมื่น บาท ต่อหนึ่งบาทนะ ต่างประเทศก็สามร้อยขึ้นไปแล้วอ่ะ วงบอกว่า ค่าเงินน่ะมัน มันมันแพงเพราะได้ข่าวว่าเขาทางสหรัฐเนี่ยทางตะวันตกเนี่ยสหรัฐเนี่ยเขาพิมพ์เงินขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีก พิมพ์เงินเพิ่มมาจนเสียดุล จะไม่พอใช้หนี้ คนก็เออเศรษฐกิจจะแย่เนี่ยขึ้นกำแพงภาษีอะไรต่ออะไรเนี่ยขึ้นกำแพง เงินจะไม่มีค่า สงครามนี่จะ พัฒนาเป็นสงครามโลกหรือเปล่า เธออย่าไปคิดมาอะไรมากเอาตัวเองให้รอดพ้นเนี่ย จากทุกข์จากวัฏสงสารเนี่ยเงินต่อไปจะไม่มีค่า เธอต้องเอาตัวนี้ให้คิดให้ออกพ้นจากทุกข์ตรงนี้ก่อนให้นึกถึงตัวเองก่อน เดี๋ยวจะตายแบบฮามาสอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าตะวันตกดีจริงทำไมคนในประเทศไทยออกไปนับไปต่างประเทศทำไมดิ้นรนจะเข้ามาหาอยู่ในเมืองไทย ต่างประเทศดูสิเนี้ย พม่าเขมรชาวตะวันตกอิสราเอลใครตกใคร มาอยู่ที่เนี่ยอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ถ้าประเทศไทยไม่ดีจริงเนี่ยนะ เขาไม่มาอยู่หรอก ทำไมไม่ไปอยู่ทางนู้นล่ะ ไอ้คนที่ว่าไทยไม่ดีไม่ดีไม่ดีตัวเองก็หนีหนีไปแล้วก็ไปตกระกำลำบาก แต่มาก็เหนื่อยนะเนี่ยก็ ก็เลยมีบอกข่าวดีให้เธอ คนเขาเห็นจริง เขาก็บอกว่า ไอ้สามล้านบาทนะท่านมันมันมันน้อยไปเขาเพิ่มอีกสี่ล้านบาทเอา คนสี่คน ถ้าเธอฟังอาตมาทุกตอนทุกคนนะฟังขณะนี้ฟังใหม่ ฟังอาตมาใน TikTok YouTube ทุกตอนทุกครั้ง นะมีหลักฐานให้ให้ดูให้เห็นหน่อย กดหัวใจกดนิ้วโป้งมันจะมีชื่อออกมา อาตมาก็จะบันทึกไว้ <coughs> นะฟังทุกตอนทุกครั้ง ถ้าเธอตรวจสอบหลักพระไตรปิฎกที่อาตมาว่าหลักพระโสดาบันถ้าเธอไม่เป็นในชาตินี้ ปิดประตูอบาย ในชาตินี้พิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ จะให้เงินเธอสี่ล้านบาท พร้อมเป็นทาสรับใช้ จดไว้เลย ถ้าไม่เป็นจริง เอาตำรวจจับอาตมาได้เลย เศรษฐกิจอย่างนี้อาตมาก็ว่าไม่น่าจะห้าล้านนะ <laughs> ก็คอยต่อไปดูว่าใครเขาจะภาวนานะ เอาถ้าผู้ฟังภาวนาก็ได้นะเพิ่มมาได้เลย นะ จะได้รู้กันนะ เพียงเงื่อนไขข้อเดียวเชื่อฟังทำตามเห็นผล นะ ถ้าเธอเชื่อฟังแล้วไม่ทำตามมันก็ไม่เห็นผล ต้องทำตาม จนกว่าจะเห็นผลไม่ใช่ไม่ใช่ทำตามวันเดียวนะ เพราะวันเดียวยังไม่เห็นผล แล้วเธอจะรู้เอง ว่าเธอพ้นทุกข์สบายขึ้นนะ เนี่ยยันพิธี สวดมนต์ <laughs> ไม่ได้เน้นสวดมนต์มนต์คือหลักธรรมที่นำไปประพฤติปฏิบัติมนต์คาถาเนี่ย ไม่ใช่ประสวดให้จะศักดิ์สิทธิ์ สวดให้ช่วยเธอไม่ได้หรอกแต่เธอปฏิบัตินี่จะช่วยเธอพ้นทุกข์ได้ สวดไปสิ โยม ทรายพ้นทุกข์โยมทรายพ้นทุกข์สวดให้ตายห้าร้อยล้านชาติมันจะพ้นทุกข์ได้ไง โยมทรายต้องปฏิบัติเอา ตามที่อาตมาพุทธเจ้านำเสนอ อาตมาก็ตามความเข้าใจก็นำเสนอต่อนะอ้อนวอนร้องขออยู่ในอิทธสูตร สวดมนต์ก็อาตมาก็ยกเล่มสิบห้าจำได้เลย พระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะอ้วน ให้สุทัศนะจำ แล้วไปท่องสวดมนต์ตอนเสวยท่านก็ตามตามท่านก็หาย นี่มนต์คาถาพระเจ้าคือให้หลักธรรมนั่นแหละไป งานศพเหมือนกัน สวดให้คนเป็น อกุศลธรรมะอกุศลกุศลธรรมะกุศลธรรมะให้ทำกุศลอย่าทำอกุศล อกุศลาไม่ทำ อกุศลกุศลาให้ทำกุศล บอกไปเนี่ยไม่ใช่จะบอกท่องให้เธอเฮ้ยเธอต้องทำกุศลนะแล้วเธอไม่ทำเธอทำแต่อกุศลก็จบไปสิ ส่วนอ้อนวอนร้องขอ ก็บอกแล้วถ้าอ้อนวอนขอพระเจ้าบอกอิทธสูตรไง รู้สึกจะเล่มยี่สิบสอง อิทธสูตรบอกว่าถ้าอ้อนวอนร้องขอได้เนี่ยนะ ได้จริงก็จะเป็นนายกกันเจ็ด ร้อยกว่าล้านคนเป็นนายกหมด ทุกคนอยากเป็นอยากเป็นประธานาธิบดีก็ เจ็ดพัน กว่าล้านคนเป็นทุกคน อยากเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มันพิสูจน์ไม่ได้มันจำกัดการใช่ไหม เนี่ย คาดหวังลมแล้งๆอาตมาไม่มีลมแล้งๆเลย ถ้าลมถ้าอาตมาพูดถึงเธอคาดหวังอย่างนี้ลมแรงอาตมาไม่ยอม ให้โยมก็เสียให้สี่ล้านหรอก นะ และสมเหตุสมผล ไม่ใช่ไม่สมเหตุนะ ให้ศาสนาช่วยทบทวนทบทวนแล้ว นะ อ๋อออกว่าจะออกจากวัฏฏะเดี๋ยวไว้เอาไว้รอบหลังคราวที่แล้ว <laughs> พูดไปเลยลืมไปเลย คราวที่แล้วพูดถึงหลักที่อาตมาว่า หลักย่อๆที่จะให้เธอปฏิบัติได้ง่าย นะให้พ้นหลุดพ้นได้ง่ายนะหนึ่งต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อนเธอไปฟังเอา อธิบายสัมมาทิฏฐิไว้เยอะแยะ ข้อสองต้องคบสัตบุรุษ สัตบุรุษจะพาฟังสัตว์ท่านให้บริบูรณ์วิชาและวิวุฒิก็เธอก็จะบริบูรณ์ นะ ครบบริบูรณ์สัตบุรุษไปไงอาตมาก็เทศไปแล้วทั้ง YouTube TikTok มั้งจำไม่ไม่ผิดนะ นะไปดูเอาเหอะ ข้อสาม ข้อสามเนี่ย <coughs> เห็นเห็นความเกิดและความดับของทุกข์ตามหลัก เอาข้อให้หมดข้อสี่ต้องมีผัสสะข้อห้า นะ ต้องอธิบายหลีกออกไปอยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจ พอสมควรอนุโมทนาสาธุ